สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ พบกันเช่นเคยกับรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ราตรีไพศาลสุขสมปอง รับหน้าที่รายงานข่าวประจำวันนี้ค่ะ หัวข้อข่าววันนี้มีดังต่อไปนี้ค่ะ จังหวัดลพบุรี สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลพบุรี องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 5 แห่ง ในเขตอำเภอเมืองลพบุรี เปิดปฏิบัติการ ตรวจค้นหาผู้ติดเชื้อโควิด-19 เพื่อหาผู้ที่ติดเชื้อแล้วนำเข้ากระบวนการรักษา และเฝ้าระวังป้องกันไม่ให้แพร่เชื้อต่อไป โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ร่วมตรวจเยี่ยมการทำงาน และให้กำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์ค่ะ เมื่อเช้าวันที่ 2 กันยายน 2564 ที่โดมอเนกประสงค์ โรงเรียนพิบูลวิทยาลัย อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายสุภพิมิตร เปาริก รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี คณะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมตรวจเยี่ยมการดำเนินการในครั้งนี้ พร้อมร่วมให้กำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์ที่มาปฏิบัติหน้าที่ในครั้งนี้ ทั้งนี้ทางจังหวัดลพบุรีร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลพบุรี องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตอำเภอเมืองลพบุรี ซึ่งประกอบด้วยเทศบาลเมืองลพบุรี เทศบาลตำบลท่าศาลา เทศบาลตำบลกกโก เทศบาลตำบลเขาสามยอด และเทศบาลตำบลป่าตาล ร่วมกันเปิดปฏิบัติการตรวจค้นหาผู้ติดเชื้อโควิด-19 ซึ่งในวันนี้เป็นวันที่ 2 ของการดำเนินการ หลังจากที่ทางจังหวัดลพบุรี เทศบาลเมืองลพบุรี สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลพบุรี ได้นำร่องการตรวจเชิงรุกไปแล้วเมื่อวันที่ 17 สิงหาคม 2564 ที่ผ่านมา ซึ่งถือเป็นต้นแบบทำให้องค์กร ท้องถิ่นต่างๆในจังหวัดลพบุรีนำไปปรับใช้มาแล้ว โดยประชาชนส่วนใหญ่เป็นประชาชนที่มาจากเทศบาลตำบลเขาสามยอด ทั้งนี้เทศบาลเมืองลพบุรีซึ่งถือเป็นเจ้าภาพหลักในการดำเนินการในครั้งนี้ ได้จัดเจ้าหน้าที่อสม.เทศบาลเมืองลพบุรี และเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่มารับการตรวจหาเชื้อโควิด-19 ในครั้งนี้ด้วย โดยจังหวัดลพบุรีร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลพบุรี ได้บูรณาการร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีทั้ง 5 แห่ง ได้ร่วมมือกันเปิดปฏิบัติการค้นหาผู้ติดเชื้อโควิด-19 ขึ้น โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2564 ถึงวันที่ 3 กันยายน 2564 ซึ่งตั้งเป้าตรวจค้นหาวันละ 1,000 คน โดยการดำเนินการในครั้งนี้มีการวางมาตรการในด้านความปลอดภัยอย่างเคร่งครัด มีเจ้าหน้าที่คัดกรองกลุ่มเสี่ยง พร้อมกับการบันทึกประวัติเข้าสู่ระบบที่ชัดเจน ซึ่งหากตรวจพบเป็นโควิด-19 เจ้าหน้าที่จะได้สามารถติดต่อ และนำเข้ากระบวนการรักษาที่ถูกวิธี โดยเจ้าหน้าที่จะทำการตรวจคัดกรองจากชุดตรวจ ATK ซึ่งจะทราบผลใน 30 นาที และจะมีการตรวจซ้ำด้วยกระบวนการตรวจแบบ RT-PCR ซึ่งจะได้ผลที่แม่นยำ โดยจะมีการแยกผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงไว้เพื่อที่จะได้เข้าขบวนการรักษา ไม่ว่าจะเป็นการรักษาแบบ HI หรือ Home Isolation และ CI หรือ Community Isolation ตามอาการของผู้ติดเชื้อ ส่วนผู้ที่ตรวจคัดกรองแล้วมีผลเป็นลบ ก็สามารถเดินทางกลับบ้านได้ ทั้งนี้คาดว่าจังหวัดลพบุรีจะมียอดผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเพิ่มมากขึ้น จากการตรวจค้นหาในครั้งนี้ แต่ในระยะยาวจังหวัดลพบุรีจะมีผู้ป่วยน้อยลง เพราะการดำเนินการเชิงรุกในพื้นที่อื่นๆ ควบคู่กันไป โดยในวันที่ 2 กันยายน 2564 พบมีผู้ติดเชื้อแล้ว 17 ราย ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้นำเข้ากระบวนการรักษาเป็นที่เรียบร้อย โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี และในฐานะประธานสันนิบาตเทศบาลจังหวัดลพบุรีกล่าวว่า หลังจากที่ทางจังหวัดลพบุรี และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลพบุรีมีแผนการในการดำเนินการเปิดปฏิบัติการเชิงรุก เพื่อค้นหาผู้ป่วยโควิด-19 ในเขตอำเภอเมืองลพบุรี หลังจากพบคลัสเตอร์ตลาดสดเทศบาล โดยมีการดำเนินการตรวจเชิงรุกไปแล้วในวันที่ 17 สิงหาคม 2564 ที่ผ่านมา ซึ่งถือเป็นต้นแบบให้กับเทศบาลอื่นๆ ในจังหวัดลพบุรีนำไปปรับใช้ และทางจังหวัดลพบุรี และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลพบุรี มีแผนในการเปิดปฏิบัติการเชิงรุกค้นหาผู้ป่วยโควิดอีกครั้ง ในเขตอำเภอเมืองลพบุรี ทางตนในฐานะประธานสันนิบาตเทศบาลจังหวัดลพบุรี จึงได้ประสานให้เทศบาลที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองลพบุรีทั้ง 5 แห่งนำประชาชนกลุ่มเสี่ยงในพื้นที่ของตนมาตรวจหาเชื้อด้วย เพื่อเป็นการตรวจเชิงรุกอย่างจริงจัง เพื่อนำผู้ป่วยเข้ากระบวนการรักษา และเฝ้าระวังไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อต่อไปค่ะ
ของท่านผู้ว่าการจังหวัดลพบุรี นะ โดยมีท่าน รองสุพนิมิตเนี่ยได้รับมอบหมายเป็นมือขวาท่านผู้ว่ามาดูแลเรื่องนี้โดยตรง แล้วก็มีเทศบาลนะฮะ ตอนนี้ทั้ง 5 เทศบาลนะฮะ ก็มีเทศบาลเมือง เขาสามยอด ท่าศาลา ป่าตาล แล้วก็กบโก ตอนนี้เมื่อวานเนี่ยก็เป็นนิมิตหมายอันดีในการตรวจสวอปATK เมื่อวานนี้ มีคน เป็นบวกประมาณ 5% อันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ คราวที่แล้วเนี่ยเราทำไปรอบหนึ่งแล้วเนี่ย ก็น่าใจหายเหมือนกัน ตรวจปุ๊บเจอ 76 คน เมื่อวานยังน้อยลงนะครับ เมื่อวานน้อยลง เป็นนิมิตหมายที่ดีว่าจังหวัดลพบุรีกำลัง ลงไม่ใช่ขึ้น
เทศบาลเมืองลพบุรี โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี จัดกิจกรรมแบ่งปันสุข แจกอาหารปรุงสุก ช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 โดยประชาชนมาต่อแถวสวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่าง ผ่านจุดคัดกรอง และจุดล้างมือด้วยแอลกอฮอล์อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ เมื่อวันที่ 2 กันยายน 2564 เทศบาลเมืองลพบุรี โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี จัดกิจกรรมแบ่งปันสุขเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 ซึ่งมีประชาชนมายืนรอต่อแถวสวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่าง ผ่านจุดคัดกรองและจุดล้างมือด้วยแอลกอฮอล์อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวว่า จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 ยังมีความรุนแรงอยู่ จนทางสบค หรือศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ได้ยกระดับมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด-19 โดยปรับพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด หรือพื้นที่สีแดงเข้มจากเดิม 13 จังหวัด เพิ่มขึ้นเป็น 29 จังหวัด ซึ่งจังหวัดลพบุรีเป็นหนึ่งใน 29 จังหวัดที่ถูกจัดให้อยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด และมีมาตรการข้อห้ามต่างๆ เพื่อการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคเข้ามาในพื้นที่จังหวัดลพบุรี ส่งผลให้การทำธุรกิจและการประกอบอาชีพ โดยเฉพาะด้านการบริการต้องประกาศปิดชั่วคราว ซึ่งทำให้ส่งผลกระทบต่อการว่างงานของแรงงาน และคนหาเช้ากินค่ำในพื้นที่ บางคนที่ประกอบอาชีพบางอาชีพหรือบางกิจการที่ต้องถูกปิดตัวชั่วคราว ทำให้ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีได้รับผลกระทบจากมาตรการดังกล่าว เทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งนำโดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี จึงได้จัดกิจกรรมแบ่งปันสุข เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด-19 โดยมีมาตรการในการป้องกันโควิด-19 อย่างเคร่งครัด ทั้งคณะผู้บริหารเทศบาลที่เป็นผู้มอบและประชาชนผู้มารับมอบ ต้องสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่าง โดยประชาชนทุกคนต่างก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ซึ่งก่อนถึงจุดมอบประชาชนทุกคนต้องผ่านจุดคัดกรอง และจุดล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ และเมื่อรับเสร็จให้กลับบ้านในทันที ห้ามมารับประทานบริเวณโดยรอบที่แจก โดยในวันนี้แจกอาหารปรุงสุกน้ำดื่มขนมให้แก่ประชาชนมากกว่า 300 ชุด ซึ่งกิจกรรมแบ่งปันสุขเป็นกิจกรรมที่สร้างความประทับใจให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบเป็นอย่างมาก โดยเมนูแต่ละวันหมุนเวียนสลับรายการไป นอกจากนี้เด็กๆที่อยู่ในวัยเรียนก็ต้องอยู่บ้านด้วยการเรียนทางออนไลน์ โดยเทศบาลเมืองลพบุรีจึงได้จัดอาหารปรุงสุกและขนมที่มีประโยชน์มอบให้ในมื้อกลางวัน ก็จะทำให้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดค่าครองชีพให้กับประชาชนลงได้ นอกจากนี้ทางเทศบาลเมืองลพบุรียังนำอาหารปรุงสุกไปมอบให้กับประชาชนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง ที่กักตัวอยู่ที่บ้านอีกด้วยค่ะ ก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะ ติดตามรับชมข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเทศบาลเมืองลพบุรีได้ใหม่ในช่วงข่าวต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อยมากมายเท่าไหร่ ฉันรู้ใจเธอสู้ไม่เคยจะหวั่นไหวสิ่งเลวร้ายที่เข้ามาไม่ทำให้ใจเธออ่อนไหว ไปได้เลย ฉันขอเป็นคนหนึ่งคอยมองจากตรงนี้เพื่อที่ฉันจะส่งแรงใจที่ฉันมีให้เธอก้าวข้ามพ้นผ่านวัน ร้ายๆเพื่อพรุ่งนี้ เราจะได้เจอวันใหม่ เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน ฉันขอเป็นคนหนึ่งคอยมองจากตรงนี้เพื่อที่ฉันจะส่งแรงใจที่ฉันมีให้เธอก้าวข้ามพ้นผ่านวัน ร้ายๆเพื่อพรุ่งนี้ เราจะได้เจอวันใหม่ เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน ขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน